สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วกับ Thai Sabaidee พบกับน้องขวัญคนนี้สาวเหนือคนเดิมนั่นเองนะคะเพิ่มเติมก็ตรงนี้เลยค่ะวันนี้นะคะน้องขวัญจะกินเมี่ยงปลาทูนะคะ เป็นเมี่ยงปลาทูที่ใช้ปลาทูหางแข็งนะคะมาทำเนาะ ผักนะคะและเครื่องเคียงก็จะมีใบงา สะระแหน่ผักชีใบเลื่อยนะคะโหระพาผักสลัด ขนมจีนนะคะกิมจิแล้วก็มีน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะคะ อันนี้เด็ดจริงๆนะคะน้ำจิ้มนะคะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะแล้วก็เอาน้ำจิ้มซุกี้นะคะมาผสมนะคะรสชาติของเขาก็จะกลมกล่อมมากเลยนะคะ ลองไปทำกันนะคะทำง่ายๆเนาะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดปกตินะคะปกติเลยแล้วก็ตามด้วย น้ำจิ้มซุกี้นะคะก่อนอื่นนะคะน้องขวัญก็ต้องขอขอบคุณนะคะทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะคะที่คอยเป็นกำลังใจให้นะคะส่งผ่านทางคอมเมนต์นะคะเนาะยังไงนะคะวันนี้น้องขวัญก็ต้องขอตัวลงมือทาน เมี่ยงปลาทูนะคะหิวมากเลยค่ะพี่ๆขา หิวทุกวันนะคะเวลานี้นะคะเป็นเวลาปกตินะคะของหนูนะคะ 16 นาฬิกาแล้วนะคะนั่นก็คือบ่าย 4 โมงนั่นเองค่ะไม่รู้ว่าทำไมถึงกินข้าวเลทมากนะคะ โอเคเนาะอย่าพูดมากบรรเลงเพลงไทยไม่ใช่อย่าพูดเยอะค่ะจวดค่ะลำลำเจ้า นี่เลยค่ะขนมจีน ขนมจีนต้มสดสดร้อนๆนะคะ นี่เลยค่ะใครชอบคำเล็กคำใหญ่ก็ห่อได้ตามใจเลยนะคะ ของน้องขวัญแบบ ขอใหญ่ๆไว้ก่อนค่ะสะใจดีค่ะ ปลาทูนะคะ ปลาทูตัวใหญ่มากค่ะ ใหญ่จริงๆค่ะ ปลาทูหางแข็งนะคะ เฮ้ยลงมือค่ะ ตัวใหญ่ๆแบบนี้เนื้อแน่นๆค่ะ เนื้อแน่นมาก มาค่ะมากินข้าวด้วยกันค่ะ ไม่ใช่สิมากินเมี่ยงปลาด้วยกันค่ะ โอ้โหชิ้นนี้แบบ ขอแบบ สะใจคำใหญ่คำโตมากเลยค่ะ กินยังไงก็ได้นะคะ ตามใจเราถนัดเลยนะคะ จะห่อหรือว่าจะกินแยกก็ได้นะคะเนาะ ไปได้ปลาทูมานะคะ ตัวใหญ่มาก ก็เลยเอามาทำนะคะ เอามาทำปลาทูนึ่งนะคะ มีใบชาด้วยนะคะ เขาเรียกว่าใบงาใช่ไหมคะ ใบตัวเนี้ยค่ะ ที่ว่าเกาหลีเขาเอามากินกับเนื้อย่างใช่ไหมคะ ตัวนี้นะคะ เพิ่งเคยกินครั้งแรกนะคะ ลองชิมดูซิว่ารสชาติเขาเป็นยังไงเนาะ ก็ใส่เนื้อปลาลงไปนะคะ ญาติเริ่มมาแล้วค่ะ ญาติเริ่มมาแล้ว ก็จะใส่ใบโหระพาลงไปด้วยนะคะ ญาติจ๋าอย่าเพิ่งมากวนจ้าญาติ <laughs> ญาติบุกครับ ญาติบุก นี่เลยค่ะ ห่อคำใหญ่ๆค่ะ ใส่ปากเลยค่ะ ไม่แน่ใจว่า แยกแยะกลิ่น ใบงาแล้วก็กลิ่นโหระพาไม่ออก ต้องกินแบบ ไม่ผสมนะคะ ดูรสชาติว่ามันเป็นยังไง เข้าใจแล้วค่ะ ใบงาเขาก็จะมีกลิ่นนะคะ เฉพาะตัวของเขานะคะ ซึ่งกลิ่นของเขานะคะ มีกลิ่นหืนๆแต่ไม่หอมนะคะ ถ้าสู้เปรียบเทียบกับโหระพานะคะ โหระพามีกลิ่นหืนแต่ว่าหอมกว่าเนาะ ก็แล้วแต่คนชอบอีก เช่นเคยนะคะเนาะโอเค ปลาทูตัวนี้มีไข่ด้วยค่ะ เอ้ยทุกคน เนื้อยั่วๆจ้าเนื้อปลา เยอะมากแน่นมาก กินเมี่ยงปลานะคะมันต้องเน้นคำใหญ่ๆโตๆนะคะเต็มปากเต็มคำนะคะ ไม่งั้นมันไม่สะใจนะคะ น้องขวัญก็จะใส่ใบงาลงไปนะคะใบงา ใส่เยอะๆเลยค่ะก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ สะระแหน่ค่ะ ชอบกินผักนะคะ ใส่โหระพาไปนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวกลิ่นมันจะไปตัดกันเยอะนะคะ นี่เลยค่ะแล้วก็ห่อนะคะ ห่อแบบนี้นะคะ พับไปเลยค่ะตามใจเราถนัดนะคะ ว่าเราจะพับแบบไหนแล้วเราจะเอาเข้าปากแบบไหนนะคะ น้ำจิ้มราดเลยค่ะ ปลาทูเขาก็จะหลบมุมนิดนึงนะคะมีกิมจิด้วยนะคะ กินกิมจิคู่กับเมี่ยงปลาทูนะคะ เข้ากันได้อยู่นะคะ มีผักชีใบเลื่อยด้วยนะคะญาติอย่าเพิ่งมาญาติไปไปญาติ ญาติมาก่อกวนนะคะ ช่วงนี้เป็นหน้าร้อนนะคะร้อนจริงๆนะคะ ถ้าว่าเราเปิดประตูบ้านนะคะแมลงวันก็จะเริ่มเข้ามาแล้วนะคะ นี่เลยค่ะคำใหญ่ๆเลยค่ะ สะระแหน่ลงไปค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มราดเลยค่ะ ม้วนนิดนึงนะคะเพื่อไม่ให้ เพื่อที่จะได้สะดวกในการยัดเข้าปากนะคะ ลองไปทำตามกันนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมน้ำจิ้มซุกี้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ ผักพวกนี้ได้ก็ทำการล้างเรียบร้อยนะคะ ล้างกับ ผงเบกกิ้งโซดานะคะ ผักสลัดที่นี่นะคะ ใบใหญ่มากค่ะ ทั้งใบใหญ่ทั้งหัวใหญ่นะคะ เมี่ยงปลาทูนะคะ กินคู่กับ กิมจิก็อร่อยนะคะ ก็ ถ้าใครกินเมนูปลานะคะ ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาจะมีก้างนะคะ ก้างเล็กๆนะคะ ถึงว่าจะเป็นปลาตัวใหญ่นะคะ เขาก็มีก้างเล็กๆซ่อนอยู่นะคะ แบบอยากแทะหัวปลาเป็นคนที่ชอบกินหัวปลามากนะคะ ตั้งใจกินมากนะคะตอนนี้นะคะ สงบเสงี่ยมนะคะแล้วก็ตั้งใจกินนะคะ นี่นะคะ ใบชานะคะ ไม่ใช่สิใบงานะคะมีกลิ่นแรงมากค่ะ แต่ก็กินได้อยู่นะคะไม่ถึงกับแย่นะคะแต่ถามว่า อร่อยไหมนะคะก็ไม่เท่าไหร่นะคะ ญาติญาติ ญาติอย่าพึ่งญาติอย่าพึ่ง กำลังกินอยู่ญาติ ที่เรียกว่าญาติญาตินี่ไม่ใช่อะไรนะคะแมลงวันค่ะอยากมีส่วนร่วมนะคะ นี่นะคะปลาทูก้อนชิ้นโตๆเลยนะคะ ชิ้นโตๆวางตรงนี้เลยนะคะแล้วก็ห่อนะคะ ห่อแบบนี้นะคะแล้วก็จวดเลยค่ะ ใส่เยอะๆค่ะอยากกินผักอะไรเราก็ จัดหามานะคะกินคู่กันนะคะผักตัวไหนที่เราไม่อยากกินนะคะ เราก็ไม่ต้องเอามานะคะ เลือกเอาผักอะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะที่มากินคู่กับ เมี่ยงปลาได้นะคะ แต่ขอบอกนะคะน้ำจิ้มอร่อยมากนะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมน้ำจิ้มสุกี้นะคะ ปลาตัวนี้มีไข่ด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะฝนตกทุกวันนะคะ ภาวนาว่าฝนตกสัก2 อาทิตย์นะคะแล้วก็หลังจากนั้นขอให้แดดออกนะคะ ถ้ามีแดดนี่เห็ดออกเลยนะคะ เพราะว่าเห็น ฝนตกมา2 อาทิตย์แล้วนะคะยังไม่หยุดตกนะคะ ถ้าฝนตกเยอะๆแบบนี้นะคะทางใต้นะคะมี ทางใต้ของฝรั่งเศสนะคะมีโอกาสที่ว่าน้ำจะท่วมเนาะ นะคะ เนื้อปลา เขาเป็นปลาทูสดนะคะไปซื้อมาจากตลาดสดนะคะสดมาก นกบ้านน้องขวัญนะคะได้ยินเสียงฝนไม่ได้นะคะถ้าฝนตกเมื่อไหร่นะนกร้อง ร้องลั่นบ้านเลยค่ะ มีใครชอบกินหัวปลาทูบ้างคะ หัวปลาทูอร่อยนะ น้องขวัญชอบกินตรงนี้ค่ะสมอง ปลา อยู่ข้างในอร่อยอร่อย ต้องแกะเขานิดนึง ปลาตัวเล็กนะสมองเล็กเล็กแต่ฉลาดมากเลยนะคะ แค่นี้เอง สมองปลานะคะปลาตัวโตโตสมองเล็กมากแต่ว่าฉลาดมากเลยสามารถอยู่ในน้ำได้นะคะ แล้วก็ดำน้ำลึกได้ด้วยนะคะ กินไปคนเดียวตัวหนึ่งแล้วค่ะ ตัวนี้นี่จะให้กินหมดกินไม่ได้นะคะตัวนี้ ของสามีค่ะเพราะว่าแบ่งคนละตัว มันตัวใหญ่จริงๆนะคะพี่ๆมันเป็นปลาทูแบบไซส์ใหญ่มากเลยนะคะ ไซส์ใหญ่จริงๆนะคะปกติแล้วเนี่ย ตัวนี้น่าจะกินได้ประมาณครอบครัวนึงค่ะ ครอบครัวหนึ่งประมาณ4คนนะกินได้นะคะไม่ใช่เฉพาะ คนเดียวนะคะกินได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะตัวใหญ่จริงๆนะคะ น้ำจิ้มอร่อย ลองไปทำกันนะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมน้ำจิ้มซุกี้นะคะ อร่อยจริงๆการันตี โอ้โหสำหรับวันนี้นะคะก็กินไปเยอะมากนะคะถ้าใครสังเกตดูนะคะตอนต้นคลิปนะคะก็จะเห็นผักพูนๆเลยนะคะเนาะกองโตมากนะคะแล้วก็ลดลงไปเหลือแค่นี้แล้วก็ปลาทูตัวนี้นะคะก็จะเป็นของสามีนะคะเพราะว่าแบ่งคนละตัวนะคะเป็นปลาทูตัวใหญ่มากนะคะใหญ่จริงๆนะคะ ไม่สามารถกินหมดได้ทั้งสองตัวนะคะเนาะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องขวัญก็ฝากไว้เช่นเคยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะคอมเมนต์นะคะ Subscribe นะคะมาเป็นกำลังใจให้น้องขวัญด้วยนะคะเนาะเพื่อที่น้องขวัญจะได้ทำคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะมาให้พี่ๆได้ชมกันเนาะกำลังใจเล็กๆน้อยๆก็ให้กันผ่านทางคอมเมนต์นะคะอย่าลืมที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณและสวัสดีค่ะลาไปก่อนบ๊ายบาย โอ้ยฝนตก ตกทั้งวันไปไหนก็ไม่ได้โอ้ยน่าเบื่อมากอยู่แต่บ้านฝนก็ตก นั่งแต่ ได้แต่นั่งมองผ่านหน้าต่าง ชีวิตมันแสนลำบากตั้งช่วงโควิดมาแล้วเนี่ย